สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้านะจ๊ะก็ก่อนอื่นก็แนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนอะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชา 24ถอดรหัส7ตัวกระฐานลายมือโงเฮงโหราศาสตร์ไทยและไพ่ออราเคิลต่างๆรวมไปจนถึงวิชา ดาวนำโชคนะคะเป็นศาสตร์วิชาที่บอกได้เลยค่ะว่าภาคภูมิใจมากๆใช้ประสบการณ์ในการศึกษาวิชาเนี่ยถึง18ปีค่ะ18ปีแห่งความรัง นะคะเป็นศาสตร์วิชาที่รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ เขาเรียกว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนเราได้ด้วยนี่นะคะไม่รู้คนอื่นเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่รู้ฉันเปลี่ยนนะคะแล้วก็นักเรียนเก่าๆที่เคยเรียนแล้ว ห่างเหินไปอยากจะสอบถามได้เนาะแต่ไม่ต้องมาถามนะคะงวดนี้ออกอะไรแล้วจะเรียนเพื่อ <laughs> เข้าใจยังนะ นะคะหรือจะเป็นสูตรหนึ่งค่ะนะคะเป็นสูตรที่ว่าด้วยการเอาคือ ได้สูตรไปละ ดูไม่เป็นทำไงอ่ะเอาวางไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์เลยมาเรียนค่ะนะคะก็จะได้อย่างพี่ทองจุดจุดจุดนะคะเขาเข้ามาเรียนก็บอกว่าอาจารย์ค่าเรียนผมได้คืนละนี่นะคะผม นู่นนี่นั่นนะคะมันทำสถิติทำบ่อยๆนะคะแล้วคุณจะเฮงปังปังเฮงปังปัง ชัดเจนนะคะแล้วก็ ค่าเรียนแค่ 2,000 บาทนะคะคุณจะได้ดาวเด่นออกมาอาจารย์บอกได้เลยว่าอาจารย์เนี่ย นะเป็นคนที่หาดาวเด่นเก่งนี่ <laughs> ไม่คุยเลยอาจารย์เก่งหาเป็นคนหาดาวเด่นเก่งแล้วพอเราได้ดาวเด่นและตัวหนึ่งมาแล้วเนี่ยเราไปจับในวิเคราะห์ในส่วนของสูตร1และสูตร2คุณจะรวยไม่รู้เรื่องเลยรวยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> นะคะสำหรับเลขเด็ดตาทิพย์ นะคะ ปกติอะค่ะ 2,999 ค่ะนะคะปัจจุบันลดเหลือ500 บาทนะคะท่านใดอยากได้ก็เข้ามา รับไปดูเป็นแนวทางเนอะแล้วก็ อะไรอ่ะ สถิติ <laughs> มัวแต่ขี้โม้นะคะสถิติคือ25ออก52แล้วให้83ออก83ของออมสินค่ะนะจ๊ะนะงวดที่แล้วเป็นยังไงบ้างงวดที่แล้วให้26ออก26ค่ะงวดก่อนหน้านู้นให้91ออก91เนาะเดี๋ยวไปดูเอาตอนเลขเด็ดตาทิพย์แล้วกันดูเยอะ <laughs> งงนะติดต่ออาจารย์ต่ายได้ยังไงนะคะนี่ค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะนะก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็ขอชมนะคะว่า อยากจะ บูชาหินอยากเข้า VIP อยากจะเรียนอยากจะซื้อปฏิทินอยากจะดูดวงหรือจะให้อาจารย์วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้ค่ะว่าบางท่านนะคะได้เลขไปหรือได้เลขมานะคะ ดูเหมือนน่าจะได้ <laughs> ดูเหมือนน่าจะถูกแต่ไม่เล่นเล่นตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยมันมีเหตุเดี๋ยวมีปัจจัยของมันเนาะให้อาจารย์วิเคราะห์หรือพยากรณ์เบอร์ได้อาจารย์รู้ได้ไงอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญ <laughs> เป็นนักวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้กับศูนย์ dtac แล้วก็ True แต่เมื่อก่อนเป็นของ AIS เนาะแล้วก็มาย้ายมาเป็น True และ dtac นะคะมาณปัจจุบันใครอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ให้ฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะอ่ะลองมาดูกันสำหรับเลขดับบนค่ะวันนี้ข้างบนเขาให้เขาบนเขาออก52มาดูกันตุ๊ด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 นี่ไม่มีตุ๊ดตุ๊ดด้วยนะคะหมายถึงเลขของเราเอาอยู่อีกแล้วแม่ เสียดายจังนะคะบางคนถ้าเกิดอยากเล่นนะถ้ามาดูตรงเนี้ย อาจจะทำให้เราลดต้นทุนได้นะอย่างน้อยก็ สมมุติว่าซื้อตั้งใจจะซื้อสัก10ใบซื้อสักใบเดียวก็พอลอตเตอรี่ใบเดียวพออาจารย์บอกแล้วว่าไม่มา เชื่อนิดนึง <laughs> นะประมาณนั้นนะคะต่อไปเลขดับร่างค่ะเลขดับร่าง นะคะวันนี้ออก50นะคะสแกนดูกันค่ะตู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 นั่นเป็นเลขของเราอายุ นะจ๊ะ นะขออนุญาตวาง ต่อไปค่ะ เลขพ่วงเพชรนี่พ่วงเพชรมาพ่วงเพชรก็มาช่วงนี้ คนดูพ่วงเพชรเขาก็บอกว่าโอ้โหแคปหน้าจอมาส่งอาจารย์เต็มเต็มเลย52ตัวแรกเลยเลข5อะไร52อาจารย์พูดอย่างนี้จริงเหรอถอยคลิปไปถอยไปเลยถอยไปดูเดี๋ยวนี้ <laughs> นะคะจะได้ไม่ต้องปฏิเสธและไม่ใช่แค่2ตัวบนค่ะ852 852เลขเด่นของเราเข้าเลยเห็นยัง52 52เห็นนะ เนาะนะคะงวดนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะลืม <laughs> ชอบลืม ต่อไป เล<laughs> ขเด็ดตาทิพย์จริงๆต้องอันนี้ <laughs> เพี้ยนนะคะ อาจารย์เขาจับ5อะไร52 5อะไร52ตามคลิปไปเลยถอยคลิปไปดูว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่3ตัวค่ะ8 5 2 8 5 2ป๊อดแม่นเวอร์ <laughs> นะจ๊ะ นะอ่ะขออนุญาตวาง นะคะ แล้วก็ทักษาพารวยค่ะอึบ เดี๋ยวต้องเอาออกแล้วไอ้เนี่ยนะ ทักษะพารวยนะคะพฤษภา วันพฤหัส <laughs> พฤษภาพฤหัสนะคะให้50และ52ออกหมดเลยค่ะ50ล่างและ52บนตรงตรงนี่ แคปปึ้ง นะจ๊ะ เนาะ แล้วพอเราได้ดาวเด่นเลข5มาแล้ว แล้วพอเราได้ดาวเด่นปุ๊บนะครับของเราอยู่ในล็อก8นะคะล่างลงมาคือ825 825เต็มเต็มค่ะหวยออก852ป๊าดอะไรขนาดนี้บอกเลยนะคะว่าสูตร1และสูตร2ของเราเนี่ยเข้าทุกงวดโดยเฉพาะสูตร1แนะนำเลยเหตุผลนะคะเพราะว่าสูตร1เนี่ยมีตัวเลขไม่เยอะนะคะแล้วก็ใน1ล็อกเนี่ยมีแค่ประมาณ 10-15 ตัวเท่านั้นไม่เยอะไปกว่านี้นะคะลงทุนสั้นๆและรวยกันไปยาวๆนะจ๊ะ เนาะอยากได้ก็ตามมาเลยค่ะตามมาเลยเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับเลข พ่วงเพชรเนาะเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ52เนาะนะคะงวดนี้ล่ะงวดนี้ค่ะ พ่วงเพชรดาวเด่นเลขวิ่งนะคะอาจารย์ให้วิ่งก็คือ2 4 5ดาวเด่น2 4 5 2 4 5นี่2 4 5นะคะ2อะไร2 4 2 5 2 8 2 3 2 7แล้วก็2 1ค่ะ4อะไร4 5 4 8 4 3 4 7แล้วก็4 1ค่ะ5อะไร58 53 57 51นี่อ่ะแคปหน้าจอกันนะคะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture ทันเนอะอ่ะขออนุญาตวางละนะคะประมาณนี้เนอะ นะคะแล้วก็ท่านใด ที่อยากจะเข้า VIP นะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีทำไมต้องไหมเศรษฐีอาจารย์ไหมอื่นไม่ได้หรอก็มันจะมีตัวเลขขึ้นนะคะเราสามารถเอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคได้นะคะเอาไปสวดมนต์แล้วก็เสี่ยงโชคได้แล้วก็อาจจะเป็นพี่ไทยก็อายว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะหรือจะเป็นปีเสียเปลี่ยนสีไม่ใช่ปีเสียหยกน้ำผึ้งหมายถึงโชคลาภการเงินหมุนเวียนนะคะหรือจะปีเสียเปลี่ยนสีว่าด้วยโชคลาภนะคะเวลามันมีโชคลาภเวลาเรามีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดงเนาะนะคะหรืออื่นๆอีกมากมายมีหลายอย่างเลยพิมพ์คำว่าขอดูรูปทักไลน์เข้ามาหมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID ไลน์ทักไลน์เข้ามานะคะแล้วพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้หรือถ้าท่านอยากจะร่วมบุญพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญนะคะหรือถ้าท่านอยากจะ สั่งปฏิทินก็พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทิน หรืออยากให้อาจารย์วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์หรืออยากให้อาจารย์ดูดวงชะตาก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็อาจจะใช้เวลาเยอะละอาจจะต้อง bye bye ไอลาก่อนนะคะ แล้วก็ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ช่วงนี้ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ